แคมเปญเงินฝากออมทรัพย์นะครับครบรอบ 70 ปีของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับรับดอกเบี้ยสูงสุดถึง 7.7% ต่อปีนะครับยังคงอยู่นะตัวนี้นะครับเป็นการต่อแคมเปญจนถึง 30 พฤศจิกายน 2566 นะครับสามารถเปิดได้เลยนะวันนี้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเปิดฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับขึ้นไปบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยนะครับเงินฝากเปิดได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศทุกสาขานั่นเองนะครับ เงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ 70 ปีธอส.นะครับฝากง่ายๆได้ดอกเบี้ยสูงนะครับแล้วก็บุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่าย 15% ขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับสามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับ วันนี้นะถึงวันที่ เรามาดูอัตราดอกเบี้ยนะครับเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยก่อนคือบัญชีตัวนี้มันเป็นแบบ step up มันไม่ใช่ 7.7% ต่อปีนะครับตลอดแคมเปญนะครับมันจะมี rate ของมันอยู่นะครับมาดูกันวันที่เปิดบัญชีถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 นะครับจะได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.7% ต่อปีวันที่ 1 เมษายนถึง 30 กันยายน 2568 ได้รับอัตราดอกเบี้ย 7.7% ต่อปีนะครับอัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยแล้วเท่ากับ 2.43 ถึง 2.61% ต่อปีขึ้นอยู่กับวันที่ลูกค้าเปิดบัญชีหลังจากนั้นก็ใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้นจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากรายเดือนนะครับโดยเจ้าของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ 70 ปีธอส.กับบัญชีคู่โอนต้องเป็นบุคคลเดียวกันธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันการจ่ายอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับทุกวันที่ 15 ของเดือนโดยโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประจำ เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสูตรคู่ฝากเท่านั้นหากมีการถอนเงินจะได้รับอัตราดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงเพราะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตัวเงื่อนไขนะครับเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจกบจกบมจและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศนะครับกลุ่ม 1 2 3 และ 9 ไม่สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชำระค่าสาธารณูปโภคชำระเงินกู้ได้นะครับไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ไม่สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นหรือรับเงิน รางวัลหรือรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ รับเปิดบัญชีและรับฝากเพิ่มตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน กันยายนนะครับถึง 30 พฤศจิกายน 2566 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าวนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของแคมเปญ เงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ 70 ปี รับดอกเบี้ยสูงสุดถึง 7.7% ต่อปีนะครับเรียกว่าต่อขยายแคมเปญให้หลายๆท่านได้ฝากกันนะครับใครที่สนใจนะครับลองติดต่อสอบถามของธนาคารอาคารสงเคราะห์ดู 026459000 นะครับ ที่ตั้งนะสำนักงานใหญ่นะครับ ถนนพระราม 9 เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะครับติดต่อได้เลยนะหรือจะติดต่อผ่านเว็บไซต์ www.ghbank.co.th ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน 1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น หลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ